หมวดอาหารไทย
ฮะ
หมวดอาหารไทย
พูดอะไร
หมวดอาหารไทย
ไม่รู้เรื่อง
ปลากระพง
ปลากระพง
ทอด
ทอดน้ำปลา
ว้าว
เพิ่งกินมาแมบแมบ
เส้น
เส้นหมี่
เอ้ยเอ้ย
แกงเผ็ด
แกงเผ็ด
ไก่
ไก่
อุ้ย
เอาแล้ว
เย็นตาโฟ เย็นตาโฟ เย็น เย็น
ไม่รู้
เย็นตาโฟ
เส้น
เย็นตาโฟ
อะไร
ข้าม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 ยากยากยาก ปลา
ปลาทอด
ปลาท่องโก
ปลาทูทอด
ปลาท่อง
ปลา
ท่อง ท่อง
ทอด
ท่องโก
โอ้โห
อะลอง
โอ้โห ต้ม
ข้ามเลย
ต้ม
ข้ามเลย
ส้ม
ข้าม
ต้มโคล้ง
ต้มโขลง
ปลา
ปลาสลิด
ทอด
ทอด
กรอบ
กรอบ
โอ้ ปลาหมึก
ปลาหมึก
นึ่ง ปลาหมึกนึ่ง
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
แกง
แกง
ขนุน
กระดูก
ขนุน
เต้าหู้
ขนุน
แกง
ข้ามข้ามข้ามแมวอย่างนี้ ข้าว
ข้าว
ต้ม
ยังไม่ได้กินเตื้อ
กุ้ง
กุ้ง
ทำบ่อย
เอ้ย
ทำบ่อยแต่กินเปล่า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ทั้งหมด
หก
6 คำ 6 คะแนน
เค็ม ไข่ เค็ม
ไข่เนียบ ไข่เค็ม
ใช่ อ่า ตับหวาน ตับ หวาน ตับ
จับ
หวาน
ตับหวาน
ใช่ ผัดวุ้นเส้น
ผัดซูชิ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ใช่
ผัดวุ้นเส้น
ใช่ ข้าวผัด แฮม
ข้าวผัดแหนม
แฮม
ข้าวผัดแฮม
เอ้ย ได้ไหมได้ไหม
ปลาช่อนลุยสวน
ปลาท่องโก
ปลาช่อน
ปลาช่อนลุยสวน
เอ้ยมาว่ะมาว่ะ
ข้าวมันไก่ย่าง
ข้าวผัด
มัน
ข้าวมัน
ไก่
ข้าวมันไก่
ย่าง
ย่าง
ถูก
ข้าวมันไก่ย่าง
ใช่ แกงจืด
ฮะ
แกงจืด
ฮะ
แกงจืด นั่นแหละผ่านาน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยว
ต้ม
ต้มยำ
อะไรต้มยำหัวเขียว
ก๋วยเตี๋ยวก่อน ต้มยำ
หัวเขียวต้มย
แม่งวันเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ใช่
หัวเขียวหมดเวลา
หมดเวลา
ได้เยอะนะ
เจ็ดคำแน่
โอ้โห
โอ้ยอยู่นี่โอ้เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ข้าวผัดไก่
ข้าวมันไก่
ข้าวผัดไก่
ข้าวมัน
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ไก่
ข้าวผัดไก่
เต้าหู้
เต้าหู้
ทอด
เต้าหู้ทอด
เส้นจันทร์
เส้นจันทร์
ผัดปู
ผัดปู
เออโอ้โห
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ปลา
ปลาปลาทูข้าวผัดปลาทู
เออโอ้ยอาหารได้อยู่นะ
ซาลาเปาซาลาเปา
ซาลาเปา
เออเอานี่เอานี่โอ้โห
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม
เออ
โอ้โหอันนี้
ราดหน้าราดหน้าเจราดหน้าราดหน้าราดหน้า
ไม่รู้
แกงเลียงแกงเลียงแกงแกง
ก้าง
แกงแกงเลียงแกงเลียงแกงเลียง
เริ่มใส่อารมณ์แล้วเริ่มใส่อารมณ์แล้วเอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ต้มยำ
ต้มยำ
กุ้ง
ต้มยำ
กุ้งต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
น้ำข้น
ต้มยำน้ำข้นหมดเวลา
หมดเวลาไปแล้ว
จบแล้วคนเทาอ่ะหัวแตกอ่ะคนเทา
ข้าวแช่
โอ้ไม่ต้องดัง
แกงขี้เหล็ก
แกงจืด
เหล็ก
แกงจิ้น
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จีปู
จิ้มจุ่ม
ชิดชู่
โจ๊ก โจ๊ก
ตด
โจ๊ก
อาหาร
โคด
ทำปากไม่ได้ ไข่ลวก
ไก่
ไข่
ไข่
ไข่ ลวก
ไก่อ้วน
ไข่ลวก
ไข่ลวก
ไก่
แกงจืดตำลึง แกงจืด
แกงจืด
ตำลึง
ตำ
ลึง
ตีน
ตำลึง
ตำ
ลึง ตำลึง
ตำปลื้น
อะไรวะ
แกงจืดตำลึง
อาหาร อาหารไทย
ตำลึงแกงจืดตำลึง
อุ้ย
ตำปรึ้ง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
หัวประจ
กะเพรากุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
กะเพรากุ้ง กะ
กะเพราหมูสับ
กุ้ง
กะเพรากุ้ง
หมูสับมา
มั่ว
แกงเลียงกุ้งสด
พระขี้โมโห
แกง
เอา
แกงเลียง
หัวประจำ
กุ้งสด
อุ้ยแกก็ตอนแหลเพราะว่าเลือดอาบเต็มต้องไปโรงยา
ไม่ทัน จบแล้ว โอ้โห
โอเค
อ้าว
ได้ยินไหม
แล้วมันเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค ข้าวหมูกรอบ ข้าว
ข้าวหมู
กรอบ
ทอด ข้าวหมูอบ
กรอบ
ข้าวหมูกรอบ
เออ ทะเลผัดชา ทะเล
สาเก
ทะเลผัดชา ทะเลผัดชา
ผัดชา
ทะเล
สาเก
ทะเล
ข้ามเลย
มันออกเสียงยากมัน ข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไข่
ไก่
ไก่
ข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไก่
โอเค ข้าวคอหมูย่าง
ข้าว ข้าวหมู
ข้าวคอหมูย่าง
ข้าวอบ
คอ
ห่อ
ข้าว
ข้าว
คอ
ห่อ
ยาก
คอ
ยาก
ยาก
คอ
ข้ามไปเลย
ครับเสียเวลา
โตเกียว โตเกียว
โจ๊ก
โต
มันเหมือนปากโจ๊ก
ครับ
โตเกียว
โตเกียว
เออ
เห็ดผัด เห็ดผัด เห็ด ผัด
ข้าว
เห็ด ผัด
อะไร
หมดเวลา
หมดเวลา
สามค
สามคำสามคะแน
ไอ้สาม
น
ปราบจงเจร
ฟังทางนี้ เนี่ยไม่ฟัง
ิญ
เพลง
จงเจริญ
ฟังทางนี้ ดูนี่
ใครไม่
ทางนี้
โอ้
ไข่
ไก่
ไข่
ไข่
เยี่ยวม้า
เจียว
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เจียวปลา
ไปเลยอันนี้ยาก
ไข่
ปลา
ปลา
เก๋าทอดกระเทียม
เก๋า ปลาเก๋าทอดกระเทียม
เอ้ย
ตับ
ตับแข็งมาเมนูอะไรวะเนี่ย
ตับแข็ง
ตับไก่
ตับแข็ง ตับ
ตับ
แข็ง
ไก่
ตับแข็งไม่มีเมนูมันนึกไม่ออกอ่ะเออ
เออ
ไข่
ไข่
ไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้
ไข่
ยัดไส้ ยัดไส้ ไอ้ตรงยัดไส้มัน ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ปลา
ปลา
โอเค
แกงเทโพหมู แกง
พ่อตั้งใจฟังมาก
แกง เทโพ
ใส่หมู
แกงเทโพ แกงเทโพ
อะไรมึง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
เออ
เออได้หลายค
กุ้งเผา
กุ้งเผา
เออ
ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอก
ไส้กรอก
อีสาน
อีสาน
เอ้
เออเอ้ยหมดเวลา
ย
ำโอ้โหได้ไป10บ้าง
ไปไม่ทันไม่ทัน
ไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ย
สี่ค
สี
เห็นไหม่ สี่คำเอง
ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่แม่ใบต่อ
หมดแล้ว โหเพลงมันมาก